ในโลกของความเป็นจริงนะครับที่เราใช้ชีวิตอยู่ ในทุกวันนี้ ส่วนใหญ่แล้วเราจะไปกำหนดหรือไปยึดติดกับ โลกธาตุภายนอกว่า เราต้องให้เกิดสิ่งนั้นก่อนนะฉันถึงจะมีความสุขได้ ต้องให้ฉันมีบ้านมีรถมีคนรักมีความสัมพันธ์ที่ดี หรือมีอะไรที่เราปรารถนาที่เรากำหนด ขึ้นมาหรือตั้งเงื่อนไขขึ้นมาก่อน แล้วถึงจะมีความสุข ให้ฉันเรียนจบและได้รับปริญญาก่อนนะฉันถึงจะมีความสุข ให้ฉันได้ ทานเค้ก ก่อนนะฉันถึงจะยิ้มได้ ให้ฉัน ได้สิ่งนี้ก่อน นะฉันถึงจะ เริ่มอารมณ์ดี หรือเริ่มคิดดีกับเธอ ให้เธอให้ตังค์ฉันก่อนนะ สัก1,000ฉันถึงจะมีความสุขหรือคิดกับเธอในทิศทางที่ดี พวกนี้มันเป็นเงื่อนไขที่เราตั้งธงขึ้นมาในระดับของความคิด คุณจะต้องยอมรับในสิ่งที่เป็นความรู้ใหม่ๆหรืออะไรที่คุณไม่เคยได้ยิน ถ้าเราตามรอยนะครับแกะรอยในเรื่องของคำว่าความรู้สึกเนี่ย มันมีผลยังไงกับความสำเร็จเรา คือความรู้สึกเนี่ยจะมีผลมาก ในผลลัพธ์ของความสำเร็จหรือการกระทำของเรา ซึ่งตรงนี้ไอน์สไตน์ก็ได้บันทึกไว้ว่า ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทำความรู้สึกของคุณให้ตรงกับสิ่งที่คุณต้องการในสิ่งที่คุณปรารถนา คุณจะได้ในสิ่งที่คุณปรารถนาและเป็นผลลัพธ์นั้นในโลกของความเป็นจริง อย่างเที่ยงแท้หรืออย่างที่เราอย่างความเป็นจริงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้คือเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ถ้าเรารู้สึกจริงๆอีกบทหนึ่งก็คือว่า ความคิดของเราหรืออารมณ์ของเรา หรือจิตใต้สำนึกของเราจะไม่ทำอะไรเกินความรู้สึกของเรา เรารู้สึกยังไง เราก็จะคิดแบบนั้น เรารู้สึกยังไงเราก็จะมีอารมณ์แบบนั้น เรารู้สึกยังไง อัตตาตัวตนหรือความต้องการนะคือกิเลสของเรามันก็จะไปเป็นทิศทางนั้น เรารู้สึกยังไง จิตใต้สำนึกจิตไร้สำนึกก็จะมีผลตอบรับในเชิงกายภาพออกไปแบบนั้น เรารู้สึกหนาว ร่างกายของเราหรือกายภาพของเราก็จะรู้สึกสั่นสะท้าน รู้สึกแบบหนาวๆเซลล์เราจะปรับตัวตามความรู้สึกของเรา ไปโดยอัตโนมัติ เราก็จะเห็นว่า ความรู้สึกนี้ก็คือ ถ้าตีในแผงของพลังงานเรื่องของแรงสั่นสะเทือน หรือว่าคลื่นพลังงานก็คือเป็นคลื่นพลังงานชนิดหนึ่ง ก็คือ frequency ความรู้สึกคือ frequency นะครับและเป็นผลสะท้อนของอารมณ์ ในระดับของวิญญาณอีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นอารมณ์ก็คือทัศนคติของความรู้สึก รู้สึกยังไงอารมณ์ก็จะคล้อยตามความรู้สึกไปแบบนั้น สังเกตดูว่าไม่ว่าคุณจะ เริ่มต้นจากความคิดหรืออารมณ์คุณต้องวกกลับมาที่ความรู้สึกเหมือนเดิม ถ้าเรา อยู่ในโลกของวิญญาณ เราจะใช้ความคิดและมาสั่งให้ความรู้สึกรู้สึกตาม ซึ่งความรู้สึกนั้นก็จะทำตามคุณเพราะว่า Higher Self นะครับหรือจิตวิญญาณบริสุทธิ์ของคุณเนี่ยเขาส่งเสริมคุณตลอดเวลาเขาไม่รู้ว่าสิ่งที่คุณต้องการนั้นมันดีหรือไม่ดี เขาจะส่งต่อนะครับพลังงานสิ่งที่จากความรู้สึกของคุณ เมื่อคุณส่งความคิด อะไรบางอย่างที่ดีหรือไม่ดีก็แล้วแต่มาสั่งให้ความรู้สึกคุณทำงาน สิ่งที่เกิดขึ้นคือ Higher Self ก็จะรับรู้ว่าความรู้สึกคุณเป็นยังไงเขาก็จะส่งความรู้สึกเขาก็ส่งพลังงานให้ความรู้สึกนั้นทำงานในเชิงของผลลัพธ์ในโลกของความเป็นจริง ไปสั่งการอารมณ์ให้รู้สึกให้ทำตามความรู้สึก ให้มีอารมณ์ตามความรู้สึกไปสั่งความคิดให้คิดตามความรู้สึก ไปสั่งจิตใต้สำนึกให้ค้นหาข้อมูลเรื่องราวที่มันตรงกับความรู้สึกออกมาใช้ในโลกของความเป็นจริงเป็นผลลัพธ์ที่ถ่ายทอดออกมาไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมที่คุณทำไม่ว่าคำพูดนะครับหรือสิ่งที่หรือทัศนคติต่างๆที่คุณมี ข้อมูลต่างๆหรือความรู้ต่างๆในเชิงของนิสัยหรือ ในเรื่องของสันดานของคุณส่วนใหญ่แล้วมันจะ ความรู้สึกจะเป็นตัวนำทั้งหมดในจุดเริ่มต้น